สวัสดีครับนับจากนี้ไปหลวงพอ่อฤาษีลิงดำจะได้แนะนำการที่จะเข้าถึงโสดาบันเรื่องราวจะเป็นยังไงขอเชิญท่านติดตามรับฟังและน้อมนำไปปฏิบัติเพื่อจะเกิดบุญกุศลจะเกิดการปฏิบัติที่ถูกต้องได้เลยณนะบัดนี้เชิญครับต่อไปี้ไ่รงของนาญาโยมพัฒบริษัท ฟังคาแนะนําในการเจริญกรรมฐานสักครู่หนึ่งสำหรับการเจ,เจริญกรรมฐา,านก็ดีการบําเพ็ญกุศสค์ก็ดีปัญญาโยมทั้งหมดต้องการก็คือไม่ลงอบายภูมิหนึ่งตายจากความเป็นคนได้เกิดเป็นสัมเนรก 2. ไม่เกิดเป็นเปนนรตสามไม้เกิดเป็นสุรกายสี่ไม่เกิดเป็นสัตว์เรัจฉาน มีความมุ่งหมายในการทําบุญทรรมบุญเป็นอย่างนี้เหมือนกันทุกคนไปถือธรรมะของสวรรค์สมการคือฮิรนอุตตปะที่เรดว,ว่าเทวธรรมหิะอุตตะปะเกรยงกลัวผลความชั่วใจผล,จผลถ้ามีอารมณ์อย่างนี้เกิดวิเทวดาได้เป็นนางฟ้ากันแน่ถ้าคิดว่าเราจะไปพรหมก็ทรงอารมณ์ทรงอารมณ์ความเป็นฌานไว ให้อสายกําลังไม่ชาในในปฐมฌมชานบ้างทุติยาชานบ้างตติยาชานบ้างจจตุตชานบ้างตามกําลังถ้าทรงอาร,รมณ์ปฐมฌมชานได้อย่างหยาบแล้วก็เป็นพรมชั้นที่หนึ่งทรงอารมณ์เป็นอ่ปฐมฌมชานอย่างกลางก็เป็นพรมชั้นที่สองถ้าทรงอารมณ์ปฐมฌมชานอย่างละเอียดก็เป็นเป็นโภเป็นพรมชั้นที่สามยานเป็นต้นหรือว่าเราต้องการบริพาน ถ้าเราคิดว่าวันนี้ถ้าเราตายเราจะไปนิพพานก็มีข้อตั้งความรู้สึกว่าขึ้นชื่อวการเกิดเป็นมนุษย์ันเต็มด้วยความทุกข์ความทุกข์ที่มีจริงๆกับเราก็คือร่างกายปิหตุถ้าเราไม่มีทรางร่างกายที่อย่างเดียวความหิวที่เป็นทุกข์มันก็ไม่มีกับเราความหนาวเกินไปร้อนเกินไปที่เป็นปจัจจัยของความทุกข์ก็ไม่มีกับเราความเหนื่อยยากในประกอบกิจการงาน,นงต่างๆก็ไม่มีกับเรา ความปรารถนาไม่สมหวังก็ไม่มีกับเราถ้าไม่มีร่างกายการป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มีกับเราทุนั้นที่สุดความตายก็จะไม่มีกับเราเพราะเราไม่มีร่างกายตอนนี้ถ้าว่าเรายังเป็นคนมีร่างกายอยู่ในเวลานี้เราจะคิดยังไงเพื่อเราจะหนีร่างกายก็หันเข้ามาตั้งต้นตามคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เริ่มจากอารมณ์คิดว่าความตายอาจจะมีกับเราวันนี้ก็ได้นี่เป็นการตัดสัญญอดข้อที่หนึ่งนี่เข้าไปตัดสัญญากอทีสองคือวิจิกิจฉาความสงสัยในพระไตรสนาคมคือสงสัยความดีพรธเจ้าประธรรมพระอริยสงฆ์แล้วก็ตัดความสงสัยที่ด้วยปัญญาคิดว่าพระพุทธเจ้าเราควรยอมรับนับถือไหม ก็ทำคำสั่งสอนพระองค์เ,เราควรยอมรับนับถือไหมพระอริยาาญญาสงสาวกขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราควรยอมรับนับถือไหมใ <c oughs> นความจริงสังยชน์ข้อที่สองเข้าใจว่าเป็นที่ไม่หนักขั้นาดท่านพุทธบริษัทว่าทุกคนที่มาอยู่นี่ก็แสดงว่ามีการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าประรรมาพระอริยสอง์อยู่แล้วก็เป็นของไม่ยากแต่ก็ตั้งใจให้มั่นคงก็แล้วกัน ในเมื่อเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าธรรมพระอริยสง์โดยเฉพาะพระไตสรสนาคมทั้งสามรายการว่าเราือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเฉพาะพุทธเจ้าองเดียวก็พอคําว่าพอก็หมายความว่าถ้าเรายอมรับนับถือท่านจริงๆเราตายจากชาตินี้เราจะไปอบายภูมิไม่ได้คําว่าอบายภูมิก็คือหนึ่งนรก สองเปรตสามสุดกายสี่สติฉนถ้าหากว่าเรายังนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ที่กำลังใจเข้มแข็งแล้วกําใจกำลังใจอ่อนก็ตามก็เป็นนั้นว่าทุกคนนี่นึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่แล้วก็ตายคนนั้นจยลงอบายภูภูไม่ได้ถ้าถามว่าถ้าหากว่าเคยฆ่าสัตว์ชีวิตทำบาปมาก่อนจะลงอบายยภูไหมก็ต้องตอบว่าต้องแยกกัน กรรมที่เป็นกุศลกับกรรมที่เป็นอาุศลให้ผลไม่พร้อมกันถ้ากรรมที่เป็นกุศลให้ผลก่อนเราไปโสุคติก่อนถ้ากรรมที่เป็นอกุศลให้ผลก่อนแล้วไปู่ทุกติก่อนแต่ขึ้นที่ว่ากรรมวสองรายการในบรรดาต่พุทธบประษัตเราไม่สามารถจะหนีพ้นถ้ากําลังใจของเรายัางอ่อน ถ้าเรามีความเข้มแข็งดีในเรื่องบุญกุศลส่งตัวเป็นต้นว่าเป็นประโสดาบันขึ้นไปอย่างนี้เราสามารถหนีกรรมที่เป็นปกุศลได้โดยไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกไม่ต้องเกิดเป็นเปรตเป็สุรกายเป็นสติฉันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะระโสดาตั้งแต่ปะโสดากบ,บันขึ้นไปจึงจะเข้าชื่อว่าเข้าเขตปณิพันธ์ ดังนั้นถ้าจะเป็นระโสดาบันได้จริงๆต้องตัดศีลัตาปรามาตอีกตัวหนึ่งกาศีรัรตาปรามาสคือรักษาศีลไม่จริงจังเราก็กลับมาเป็นคนรักษาศีลจริงจังเสียนั่นหมายความก็ไล่เบี้ยวศีลห้ามีอะไรบ้างหนึ่งปานาไม่ฆ่าสัตว์สองทินนาทานเราไม่รักทรัพย์สามกามไม่สมชาจารไม่ละเมิดความรักของไคร สี่มุสาวาตไม่โกโหกประเทศห้าสุรามีไรเราไม่ดื่มทั้งห้ารายการนี้เราท้าถ้าสามารถปฏิบัติได้ทรงตัวก็ชื่อว่าเป็นประโสดาบันไม่อยากขอย้อนอีกครั้งหนึ่งว่าประสดาบันมีอะไรบ้างคื้นหนึ่งสกายทิฐิมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้ต้องตายไม่ประมาทในชีวิต สองวิจิกิจฉาตัดความสงสัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงเสียเนื้อหมายความยอมรับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงวยความจริงใจแล้วก็สามชิรปะตปรามาตรักษาสินี้ครบถ้วนความจริงระโสดาบันพระพุทธเจ้าบอกว่ามีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศินบริสุทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีก็ดีสําคัญที่ศิน ว่าสกายตทิตฐิความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายเรามีความรู้สึกกันอยู่แล้วก็ส่วนใหญ่ล้วมันทุกคนบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มาบำเพ็ญกุศลที่นี่ก็ตามที่อื่นก็ตามทุกคนก็มีความไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันจะต้องตายอยู่แล้วและบริการในสองกันยอมรับนับถือพระไตรศน,นาคมคือนับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมนับถือพระอริยสงฆ์ อันนี้ก็มีแก่บรรดาแต่พุทธบริษัททุกคนอยู่แล้วนี่ก็สำคัญที่สุดก็คือข้อที่สามสัญญุขข้อที่สามคือว่าศีลป,ประตระ p a า a m a t ขพยายามควบคุมกำลังใจว่าขึ้นที่ว่าการฆ่าสัตว์ก็ดีการลักทรัพย์ก็ดีการมาพฤติผิดในการก็ดีการพูดมุษาไหว้ก็ดีการเดี๋ยราเมิไยก็ดีจะไม่มีแก่เราทุกวัน ตั้งใจตั้งใจเื่อตอนต้นแต่เช้าว่าวันนี้ทั้งวันเราจะไม่ละเมิดสินห้าก็ตั้งใจระมัดระ,ะวังไว้แต่ความจริงใหม่ๆมันก็เผลอมันก็อาจจะเผลอละเมิดสินค้าบทใดสินค้าบทหนึ่งเข้ามาหลังจากนั้นก่อนจะหลับเราก็ทบทวนใหม่ว่าตั้งแต่เช้าถึงเวลานี้เราละเมิดสินงข้อใดบ้างถ้ามีความรู้สึกว่าละเมิดในสิงข้อใดข้อหนึ่ง ก็คิดใหไ่ว่าเราจะไม่ละเมิดสินต่อไปอันนี้เป็นลีลาให้การคิดเพราะว่าพระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีก็ดีมีกรรมฐานไม่หนักใช่เฉพาะอนุสติอย่างเดียวพอไม่ต้องใช้ฌานสมาบัติเบื้องสูงคำว่าอนุสติกเราตามนึกถึงก็คือหนึ่งนึกถึงความตายสองนึกถึงพระพุทธเจ้าสานึกถึงพระธรรม สี่นึกถึงพระอรเดยสง่งห้านึกถึงศีลเท่านี้นะถ้าบรรดาญ,ญาโยมพุทถบริษัตปฏิบัติได้ตามนี้เป็นของไม่หนักทุกคนสามารถจะหนีกฎข้องกรรมได้คำว่าหนีกฎข้องกรรมก็หมายความต้องตายจากความเป็นคนเมื่อตายจากความเป็นคนแล้วโทษถึงปานาติบาตการฆ่าสัตว์จะไม่สามารถลงโทษเราได้ ทษใจทีนาทานการโกงเขาบ้างลักขโมยเขาบ้างจะไม่สามารถลงโทษเราได้โทษจากการมีสุมิชาจาร์ที่ละเมิดความรักของบุคคลอื่นก็ไม่สามารถลงโทษเราได้โทษมูสาว่าที่เคยกลาววา่าววายใจมโนทิศก็ไม่สามารถจะลงโทษเราได้โทษจากการดื่มสรามีไรก็ไม่สามารถจะลงโทษเราได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระโสดาบันลงอบายภูมิไม่ได้ ถ้าหากเาถามว่าใครห้ามเขาต้องตอบว่ากฎของกร,รมคือความดีห้ามถ้าพระโสดาบันลงเป็นรกคุมไหนคุมนั้นไปดับปัดนรกทั้งหมดก็จะมีแต่ความฝุขฉะนั้นเขาจึงห้ามพระโสดาบันลงนรกพระโสดาบันก็จะทรงตัวได้แค่หนึ่งกลับมาเกิดเป็นมนุษย์สองเป็นเทวดาสามเป็นนางฟ้าสี่เป็นพรหมนั้นนอกจากนั้นก็ขึ้นนิพพานไป นี่เป็นว่าเป็นกรรมฐานอารมณ์คิดที่บรรดาธรรมพุศาสนต้องใช้อนุสติคิดให้ทรงตัวตอนนี้เวลาฝึกเวลาฝึกฝึกอารมณ์ให้ทรงตัวก็ใช้อนาปานุสติเป็นพื้นฐานคําว่าอนาปานุสติคือรู้ลมหายใจเข้าออกการรู้ลมหายใจเข้าออกมีความสําคัญมากเพราะว่าเป็นกรรมฐานอะงับอาการฟุ้งซ่านของจิต ด้วการพุ่งสร้างของจิตนี่มันไดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทท่านจะสามารถบังคับให้จิตทรงตัวเฉยโดยไม่มีอารมณ์แทรกน่ะเป็นไปไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตใจของเราครบกับนิวรณ์ทั้งห้ารายการมาเป็นอาสงไขกับมันนับกลับไม่ทวนอยู่ๆแล้วประเดี๋ยวเดียวจะจะมาบังคับให้จิตไม่ครบนิวรณ์นี่เป็นไปไม่ได้ถ้าคำว่านิวรณ ญาติโยมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนิวนรณ์คืออะไรก็เขาบอกว่าสักหน่อยหนึ่งคําว่านิวรณ์พระพุทธเจา้าทรงแปลว่าเป็นกิเลสอย่างที่ทําปัญญาให้ถอยหลัง <c oughs> เพราะว่าการเจริญกรรมฐา,านเราต้องมีครบทุกอย่างหนึ่งต้องมีศีลบริสุทธิ์สองต้องมีสมาธิตั้งมั่นสามต้องมีปรรัญญาเป็นเครื่องพิจารณาตามความเป็นจริงที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณ วิปัสนาญาณนี่แปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงคือยอมรับนับถือความเป็นจริงนี่เราต้องมีทั้งสามอย่างถ้าเบังเอิญนิบณ์เข้ามาแทรกใจนิบอลยาฆ่าทำลายปัญญาในเมื่อนิบณ์ทำลายปัญญาแล้วปัญญาไม่ทรงตัวสมาธิก็ตั้งตัวไม่ได้เมื่อสมาธิตั้งตัวไม่ได้สิงก็งอนเงันไม่สามารถจะทรงตัวยันขอบรรดาท่านรพุทธริษัทจะทำสมาธิให้ดีจริงๆ อันดับแรกให้ระง,งับจิตใจไม่คบนิวรณ์ชั่วขณะก่อนคำว่านิวรณ์แปลว่ากิเรหยาที่ธรรมยายถอยหลังนั้นมีห้าอย่างคือหนึ่งกามาฉันทะมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศไอ้นี่เราตัดก็ไม่ได้จริงๆจะตัดได้ต่อเมื่อเป็นพระอนาคามีถ้ายังไม่ถึงอนาคามีเราตัดไม่ได้ตระง,งับชั่วคราว ไละข้อที่สองอารมณ์ไม่พอใจทั้งสองอย่างนี้ความรักก็ดีความไม่พอใจก็ดีถ้าเรายังไม่เป็นนาคามีเมื่อไรก็ตัดไม่ได้นี่ยังไม่ถึงนาคามีแล้วก็ไม่คิดถึงมันโชกคราวไดข้อที่สามความง่วงข้อที่สี่ความพุ่งสร้างของจิตข้อที่หสงสัยในผลการปฏิบัติรวมความว่าขณะที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะทําสมาธิจิตถึงปัสนาญาณ ในเวลานั้นจะระมัดระวังอย่าให้นิวรนเข้ามาแทรกแต่ก็อย่าลืมนะถึงยังไงยังไงมันก็แทรกได้ตัวที่แทรกตัวมีความสําคัญคืออุตะจะกุกุจจกตัวฟงซ่านและลำคันนิวรนตัวที่สี่ถ้าเราเราฝึกในได้วิชาสามเลืองพิญญานิวรนตัวสุดท้ายมันจะแทรกคือตัวสงสัย ถ้าปฏิบัติใด้ขั้นสุขขั้โกนี่สําคัญตัวที่สามคือตัวอุทจักขุกุจัก,ก,กตัวที่สี่นะก็รวงความว่าขึ้นชื่อว่านิวรณ์ในเมื่อเราไม่ถึงพระอนาคามีเแล้วไม่สามารถตัดทิวรณ์ที่หนึ่งหรือสองได้แล้วก็ไม่ครบโชกค,คราววิธีไม่ครบก็คือไม่นึกถึงมันซะเลยอันดับแรกก่อนที่ทําสมาธิจิตคิด,ค,ดคิดซะก่อน ก่อนทำสมาธิคิดซะก่อนให้รมทรงตัวเพื่อว่าเราตายไปเวลานั้นนั้นตายต่อภายหลังเราจะไม่เราจะไม่ลงอบายภูมคมเคยคิดว่าชีวิตนี้มันมีความตายในที่สุดแต่ความตายไม่มีนิวิตไม่มีเครื่องหมายสามารถจะตายเวลานี้ก็ได้ถึงถ้าจะตายเวลานี้เราก็ไม่ว่าอะไรตามธรรมดาเกิดมาต้องตายแต่ก่อนจะตายเราขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นพึง่ง เอาจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นพึ่งให้แน่วแน่ียก่อนนอกจากนั้นเราจะส่งสินให้บริสุดสินไม่อะไรบ้างปาณาติบาตเราจะไม่ฆ่าสัตว์อาทนาทานเราจะไม่รักทรัพย์การเบสุนิชาจารย์จะไม่ละเมิดความรักของใครและมูสาวาทเราจะไม่โกหกหมดเพชรสุราเมรัยเราจะไม่ดื่มตั้งใจคิดว่าเราจะส่งความดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่างนั้นคิดอย่างนี้เพราจิตสบายก็เริ่มใช้อนาปานสติคือกำนกหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้าเอาจิตเข้ารับทราบว่าเวลานี้หายใจเข้าหายใจออกก็รู้ว่าเวลานี้หายใจออกหายใจเข้ายาวแล้วสั้นก็รู้หายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้แต่แค่รูล้ลมหายใจเข้าหายใจออกโดยไม่ต้องภาวนาเลยก็ในสงสูงม,มหาศาล อันนี้ตามธรรมดาบกการเจริญกรรมฐานต้องมีคำภาวนาคำสำหรับคำภาวนานี้บรรดาท่านพระธบริษัทอาจมาจะไม่บังคับการภาวนาของบุคคลผู้ใดเพราะถือว่าคำภาวนาทุกอย่างมีผลจะสามารถโยงจิตสมาธิแต่ว่าท่านผู้ใดถ้าไม่เคยใช้คำภาวนามาก่อนถ้าใช้มาก่อนคล่องแบบไหนไม่ต้องเปลี่ยนปฏิบัติตามนั้น ถ้าไม่เคยมาก่อนจะใช้คำนาว่าพุทธโธเพราะเป็นพุทธ,ธานธธุสติให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธให้ใจเข้านึกว่าพุทธ,ธยาณอากอกโอย่างนี้เราคิดว่าเราจะไม่ยอมให้นิวรณ์เข้ามาโกลนใจถ้าสักว่าเดียวเดียวจะย่ายโย่บางทีก็ไม่เกินหนึ่งนาทีบ้างไม่เกินสองนาทีบ้าง อารมณ์อื่นมันเข้าแทรกคิดนอนคิดนี่เป็นนอกรูนอกทางเป็นของธรรมดาถ้าเป็นมีความเกิดขึ้นอย่างนี้บรรมดาญาติยอมพระทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาก็จงอย่าตำหนิตัวเองว่าเลวให้ถือว่าเวลานี้เราเผลอที่บอนเข้ามาแทรกเราก็เริ่มต้นของเราใหม่ให้ใจเข้านกึกาพุทั้งใจออกนึกโพไปใหม่ทําอย่างนี้ประเดียดเด๋ยวหนึ่งจิตก็ฟุ่งซ่านประเดี๋ยวหนึ่งแล้วก็ตั้งตนถ้าจะถามว่ามีอนิสงส์ไหม ก็ต้องตอบว่ามีอนิสงส์มหาศาลสมมติว่าบรรดาแทธบริษัทนึกถึงลมหายใจเข้าออกบ้างภาวนาบ้างหรือบางคนไม่นึกถึงคำภาวนาเลยหรือเอาต่ลมหายใจเข้าออกให้ใจเข้ารู้ให้ใจออกรู้ถ้าภาวนาด้วยก็ภาวนาไปถ้าใช้เวลาสักครึ่งนาทีก็ดีหนึ่งนาทีก็ตามสามารถทรงตัวได้แต่เลยจากนั้นจิตสัน้นมีลมอื่นเข้ามาแทรก และต่อไปถ้ารู้ตัวก็เริ่มต้นใหม่อย่างนี้ถ้าเรียกขันิกะสมาธิถือว่าเป็นสมาธิเล็กน้อยสมาธิประเดี๋ยวเดียว,ยวประเดี๋ยวหนึ่งก็สลายตัวประเดี๋ยวจนมันสลายตัวแต่เราก็ไม่ยอมแพ้เราก็ทำเ,เรื่อยๆจนกว่าจะเมื่อยขบมากเมื่อเมื่อยขบมากเกินไปก็เลิอกอย่าทนเกินไป ถ่าว่าคารนสงฆ์ทนิก่าสมาธิก็ต้องขอเอาเรื่องเก่ามาพูดกันถ้าคนที่นั่งนี่หน้าเก่าๆก,ก็ไม่เยอะหน้าใหม่ก็ไม่เยอะแต่หน้าเก่าๆก,ก็ไม่แน่ดีไม่ดีเรื่องเก่าทะลุหายไปเลยก็มีแล้วเ,เรื่องเก่าๆคือสมาธิเล็กน้อยจริงๆแต่ว่าเขาตั้งไม่ตั้งใจในด้านความดีตัวอย่างท่านสุปฏิทิตาเทพบุตร ท่านพวกนี้ไม่เคยสร้างความดีตั้งสมัยต่นยังเกิดมาขึ้นที่ว่าความชั่วทุกอย่างทำหมดสินห้ารายการและเมิดธรรมะอีกคนยักษ์สายก็ละเมิดไม่มีดีสักอย่างแต่ว่าเวลาจนจะตายเข้ามา,าจริงๆป่วยหนักลืมตายเห็นพัญญาบ้างบทธิดาบ้างข้าทาาหินชายบ้างหนห่งงข้างนั่งข้างๆก็คิดว่าทุกคนเขาห่วงเรา แต่ไม่มีใครสามารถจะมาแบ่งทุกเวทนาจากเราได้เลยตอนนั้นจิตก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเขาลือกันว่าพระสมณโคดมมีเมตตามากเมตตาไม่ว่าใครสงเคราะห์ไม่เลือกว่าใครถ้าใครยอมรับนับถือากนั้นเวลานี้เราขอยอมรับนับถือพระสมณโคดมขอให้พระสมณโคดมมาช่วยให้เราหายจากป่วย แต่ความจริงเขานึกอย่างนั้นไม่ใช่เรื่อมใสอย่างเราเราพุทธบริษัทที่นั่งที่นี่เพียงนึกแค่นี้ในระหว่างที่นึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่พอดีเขาขาดใจตายเวลานั้นภาษาไทยเราเรียกว่าขาดใจตายเขาตายแต่ความจริงภาษาบาลีเขาไม่เรียกตายเขาเรียกลังกตะวาคําว่าการังกตะวาที่หมายถึงถึงวาระที่ต้องไปแล้วคือไปจากร่างกายนี้ไปสู่ภพอื่น อาศัยที่เขานึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติแม้แต่เพียงเล็กน้อยความยอมรับักถีก็ไม่ดีจริงสมาธิก็ไม่ได้มั่นคง่อจพียงคิดว่าขอพระองค์มาช่วยหายป่วยถึงอย่งงางนั้นก็ดีได้าอาศัยนึกถึงองค์ทศเดพปิจนาสีมีอนิสง์มากคิดว่างจากกิเลสเพื่อเวลาที่นึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระ,ะอริยสงฆ์ก็ดี จะนึกถึงลมหายใจเขาออกโดยไม่นึกถึงเรื่องอื่นเรดีเวลานั้นตันถือจิตว่างจากกิเลสอาศัยจิตว่างจากกิเลสนี้เดียวได้มีพุทธานุติเป็นอนิสง์เป็นเหตุใหุ้ปติทตาเทพบุตรไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกมีวิมานทองคำมีที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารอาศัยความประมาทที่ความเป็นคนคนประมาทเป็นเทวดาก็เทวดาประมาท ไปเป็นเทวดาแล้วไม่ปฏิบัติความดีต่อความดีที่สั่งสมไปมีน้อยไอสงสงก็จริงแหละแต่ว่าปริมาณน,น้อยนั้นการสร่งสภาพความมรทิประสวรรค์ชั่นดาวดึงจริงม่ไม่มากต่อมาเมื่อใกล้ยังบทบนสนับบาสนาบารมีก็บาดีสมเด็จพระจินาศีคือพระพุทธเจ้าประเทศโปรดพุทธมารดาเวลาเวลานั้นาอาการศารีเทพบุตรเขาายอสั้นๆใปเนยะเวลาสองนาที <c oughs> ้าการจารีเทพบุตรปประรากาศเชิญชวนเทวดาไปฟังเทศมาพบเขาก็ทราบว่าท่านสมปติทิตะจะหมดบุญวาสนาบรารมีก็ยังประกาศให้ทราบว่าใครพยจยาอขวิมานี้ท่านจะจุติภายในเจ็ดวันทําไมไม่ต่อบุญบรารมีท่านสุปติทิตะคิดรู้ตัวตัวจะตายก็ดูว่าถ้าตายจากตอนนี้ไปไหนก็ทราบว่าต้องดิ่งลงอเวจีมานรกเป็นต้น แล้วเลยมาตกนรกทุกขุมเป็นเปรตสุรกายเป็นสัตว์ฐานทุกจัตติฐานทุกยมพโพที่ฆ่าไว้ก็ตกใจขอใอาการปราารีช่วยท่านก็บอกว่าเราก็เป็นเดีวดาด้วยการช่วยไม่ได้ก็พากันไปหาพระอินทร์พระอินทร์ก็บอกว่าช่วยไม่ได้ก็ไปหาพาไปหาพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าช่วยได้พระเจ้าจึงเปลี่ยนเรื่องเทศจากอวิธรรมเป็นอุนหิจิวิชาย,ยาสูตรประเทศจบ ก็ปรายกว่าสุปฏิทิตะเป็นปสุสดาบันที่บรรดาเทพุทธบริษัททุกท่านแยกคิดว่าสมาธิเล็กน้อยไม่มีผลนั้นไม่ได้แได้แต่กําลังใจขบรรดาเทพุทธบริษัทฉะนั้นขอบรรดาาทพุทธบริษัทก่อนที่จะภาวนาก็ตั้งใจคิดว่าวันนี้ความตายอาจจะมีกับเราวันนี้ก็ได้ตั้งใจไว้ก่อนแต่เวลานี้เรายังไม่ตายขอยยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง กนานโยบายภูมิไว้ลนประการที่สามเราจะท่งสินให้บริสุทธิ์เพื่อหวังถึงพระนิพพานหลังจากนั้นบรรดา่านพุทิบัษทัทุกท่านก็จับอนาปาโสติคือกำหนดรู้ลงหายใจเข้าออกแล้วก็ภาวนาตามปฏิยาสายอย่าลืมนะคำภาวนาาตมาไม่จํากัดนะใครภาวนาคล่องอย่างไหนไม่ต้องเปลี่ยนให้ภาวนาตามนั้นตามเดิมที่ใครเคยปฏิบัติความปฏิบัติมา ถ้าท่านบุไดไม่เคยปฏิบัติมาก่อนแนละใช้คำนาวอฒทโธอริยาโยพุทตระเวนัทเวลานี้ก็หมดเวลาแล้วขบันดาแตุ่ทธบริษัตัทต,ต,ต,ตั้งใจสมาทานศีลส,สมาทานกรรมฐาน